นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ
ยันทุนนิมิตตังอวมังครัญจโยจามนาโปสกุณันสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังครัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังครัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังครัญจโยจามนาโปสกุณันสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังครัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังครัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังครัญจโยจามนาโปสกุณันสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเว นะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปัคคะโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปัคคะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณันสสัทโทปาปัคคะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปัคคะโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปัคคะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณันสสัทโทปาปัคคะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปัคคะโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปัคคะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณันสสัทโทปาปัคคะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเว นะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณันสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณันสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโย จามนาโปสกุณันสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคารัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคารัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคารัญจโยจามนาโปสกุณันสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคารัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคารัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคารัญจโยจามนาโปสกุณันสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคารัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคารัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณันสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ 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 ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณันสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ